ตอนนี้มาถึงอยุธยาแล้วครับ ตอนนี้
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบ่าวหนึ่งนะครับ วันนี้เราเดินทางออกมาจากขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ มาถึงอยุธยาแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปชมวัดเก่าแก่ครับ จังหวัดอยุธยานะครับ ครับ ตอนนี้เขา ปิดประตูไว้นะครับ เดี๋ยวบ่าวหนึ่งจะ พาชมความงาม อยู่ด้านนอกนะครับ นี่ครับ เขาห้ามปีนป่ายนะครับ เป็นพระอุโบสถนะครับ นี่ครับ ดูความงามครับ สวยงาม สวยสดงดงาม บรรยากาศรอบๆนะครับ
หาทางเข้าก่อนนะครับ ตอนนี้ ก็เดินมาถึงด้านข้างแล้วนะครับกำลังหาประตูทางเข้าอยู่นะครับ ดูครับความงาม ครับก็เดินตอนนี้ก็เดินมาจะอ้อมแล้วนะครับยังหาประตูทางเข้าไม่เจอตอนนี้ลานวัฒนธรรม ก็จะมีแบบการเล่น
น่าจะมีทางเข้าทางเดียวนะ นี่ครับ
ทำไมก็ช่างภาพของ
เปิดให้
ลักษณะอย่างนี้นะฮะ
อาจจะภาพอาจจะมืดหน่อยนะครับ ตอนนี้เป็น ย้อนแสงครับ ก็จะมี ห้ามสูบบุหรี่นะครับ ห้ามปีนป่ายนะครับ ห้ามทิ้งขยะนะครับ ห้ามขีดเขียนนะครับ หรือว่านั่งนะครับ ก็เราก็ควรเคารพนะครับ ทุกที่มีกฎมีเกณฑ์นะครับ เราควรเคารพกฎเกณฑ์นะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ ก่อนถึงพระองค์เจดีย์นะครับ ก็จะมีเจดีย์ต่างๆนะครับ มี ก็มีปรักหักพังบ้างครับ แต่ก็คงความอุดมสมบูรณ์ไว้ให้ลูกหลานได้ชมกันอยู่นะครับ ครับ ก็ ตอนนี้ก็ จะมาดูพระประธานนะครับ นี่ครับ แต่ว่าเศียรท่านไม่อยู่แล้วนะครับ กับพระ เศียรกับแขนข้างขวานะครับ ตัดขาดไปครับเป็นพระเก่าแก่ครับ ครับ ก็จะมีทางเดินลงไปนะครับ เราจะเข้าไปชม นี่ครับ ก็จะเป็น อาจจะมืดหน่อยนะครับ กำลังหาแสงครับ นี่ครับมุมนี้ ก็สวยงามจริงๆครับ ครับ เขาน่าจะห้ามปีนป่ายขึ้นไปนะครับนี่เขาทำรั้วกั้นไว้นะครับ ดูครับ ยังคงความ สภาพก็ น่าจะอยู่ 70-80% นะครับ สภาพความสวยงาม ครับเดี๋ยวเป่าหนึ่งพาเดินดูรอบๆนะครับ รอบๆองค์ เจดีย์นะครับ ครับ ก็จะมี รอบๆก็จะมีภาพนะครับนี่ครับ ก็ อาจจะชำรุด ไปเกือบ 60-70% แล้วนะครับ เหลือแค่ ฐานพระ หรือว่าก็ เป็นส่วนเล็กส่วนน้อยนะครับ แต่ก็ยังพอมีให้ลูกหลานได้ชมนะครับ ก่อนประวัติศาสตร์นะครับเนาะ สมัยอยุธยาครับกรุงเก่าครับ นี่ครับ ดูความสวยงามนะครับ มุมนี้ไม่ย้อนแสงนะครับ สวยงามมากเลยครับ นี่ครับ มุมนี้ก็สวยงาม ก็จะมีผู้คนมาเดินดูนะครับ ชมความงามแล้วก็ความเก่าแก่ของกรุงเก่าเรานะครับ ที่คงความงดงามนะครับ น่าจะ 70-80% ได้ครับ ดูจากฐานแล้วก็ องค์เจดีย์นะครับ ยังมีคงความสวยงามนะครับ อิฐนี่อิฐ สมัยโบราณนะครับ เดี๋ยวเราจะ สวยงามมากๆนะครับ ตอนนี้ก็รอลงของนี่กับ แค่นี้ก็เหลือน่าจะเหลือประมาณ 40-50% ครับ ยอดได้หลุด ลงไปแล้วครับ นี่คือความงามของ วัด พระรามนะครับ นี่ครับโอ้โห เกือบสมบูรณ์นะครับ นี่น่าจะเป็นเศียรพระนะครับ นี่ก็จะเป็นเจดีย์มีพระด้วยนะครับมีพระ แต่ว่า น่าจะหักไปประมาณ 50% แล้วครับ นี่ก็สวยงามนะครับ ครับ ก็บ่าวหนึ่งก็ขอ พา เพื่อนๆนะครับที่ เข้ามาชม ความสวยงามของกรุงเก่าเรานะครับ นี่ก็ วัด สมัยอยุธยานะครับ ยังคงความสวยงามนะครับ ไว้ให้ลูกหลานได้ชมกันนะครับ แบบนี้ก็ขอจบ ขอ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอให้คุณ ผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้มีความสุขความเจริญนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรง คิดสิ่งใดที่ประกอบด้วยธรรมแล้วไซขอให้ความ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุนะครับ Thank you for watching นะครับผม บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ